สวัสดีจ้าพี่น้องมาบอกกันอีกแล้วค่ะกับเจนนี่โจโชแซ่บช่วงแซ่บครัวระเบิด มื้อนี้เจนนี่สิพามาเฮ็ดหยัง เฮ็ดน้ำยาปลากระป๋องจ้ะน้ำยาปลาปากกระป๋อง เครื่องแกงกะ มีพริกแดงค่ะตำเอาสีมันนะคะแล้วก็ กระชายใบมะกรูด หอมป้อมแล้วก็ต้นหอมนะคะ มี lemon leaf นะคะ dry chili อันนี้อย่างเนาะ coriander ค่ะไอ้กระชาย แล้วก็ พาสลีย์ผักชีฝรั่งค่ะ spring onion ต้นหอม เอาละค่ะมาตำเครื่องแกงก่อน เดี๋ยวก่อนอื่นเจนนี่ตั้งน้ำก่อนด้วยจ้ะ เฮ็ดหน่อยๆเอาจอไปเฮ็ดหลายจะกินผู้เดียว เฮ็ดหลายเหมือดหลายพี่น้อง <laughs> เพราะว่าซอกินเจียงอันนั้นจ้ะ กินบ่เหลือบ่หลอผู้เฒ่าบ้านเฮาเอิ้นเจ็ดหัวเจ็ดไห เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวตำพริกก่อน เห็นสัตว์บ่พี่น้องก็สัตว์กะ บ่สัตว์กำท่าว่าทำท่าว่าสัตว์เอารถเนาะจ้ะเนาะ แม่จ๋าหนูทนไม่ไหว ตุ๊กแกตัวใหญ่ มันร้องหนวกหู <laughs> อุ้ยโคกแตกซะละ บางทีอันนี้มันยากหยาบพี่น้องไปแช่ต้องแช่น้ำก่อนขึ้นมาตำ แต่ว่า เจนนี่จะเฮ็ดตามสูตรของเจนนี่แหละค่ะพี่น้องแบบง่ายๆบ่มีหยังพิธีรีตองมีหยังใส่อันนั้นจ้ะ ตามสไตล์ เสียงดังเลยเด้อจ้ะเสียงโคกโคก ทุ่งสะเทือนจ้ะ ไม่ตำแหลกหรอกแต่พริกนะพี่น้องมันจะได้แบบ งามๆ ตำแหลกๆก็ได้ตำเดียวแต่ ว่าเจนนี่ก็มักหยาบๆ เพราะว่าเป็นคนหยาบอยู่แล้วนะพี่น้องค่ะ หั่นกระชายก่อน กระชายเจนนี่จะใส่อันในหม้อน้ำพี่น้องค่ะ ปัดขึ้นส่งหลายแค่เดี๋ยวก่อน มันสีอิ่มลือหลายโพด น้ำยาหลายโพด เฮ็ดเขียนๆนิดหน่อย แล้วเจนนี่จะเอาใบมะกรูดใส่ ในหม้อเลยนะจ๊ะ ใบมะกรูดแล้วก็ กระชายแบบ ไม่ตำส่วนหนึ่ง แล้วก็ หั่นตำส่วนหนึ่งจ้ะ คอริงเกล กระเทย <laughs> ไม่ใช่กับกระชายค่ะไม่ใช่กระเทย กระเทยเป็นคนทำจ้ะ แต่กระชายเป็นส่วนประกอบนะจ๊ะ ผ่าเสร็จมือกัน กระเทยกับกระชายมาเจอกันก็เจอความแซ่บสิคะ มันยกร่องฟักตองแตงไทย สาวๆหน้ามนต์เลยทำไมเป็นคนหลายใจ ใครล่ะ <laughs> ลองได้ค่ะลองได้ลองได้เพราะว่า เจนนี่มีผัวเฒ่าแล้วเวลาให้เขาลองได้ เป็นอย่างผู้เฒ่าเพิ่นคือว่าลองเพลง ในครัวจะได้ผัวเฒ่าเพราะว่ามันเป็นกุศโลบายนะครับพี่น้องเพราะจะเวลาเขาครัวอย่าเว้าอย่าเว้าอย่าร้องเพลงเพราะว่าน้ำลายมันสิกระเด็นใส่แนวกินเพิ่นก็เลยตั๋วเฮาว่า ร้องเพลงในครัวแล้วมันจะได้ผัวเฒ่าจริงๆมันเป็นแค่กุศโลบายของผู้เฒ่าตัวผู้บ่าวผู้สาวซ้ำน้อย เวลาเขาครัวคันเฮาร้องเพลงสิน้ำลายสิเด็นใส่แนวกิน คือจังสีมัน <laughs> แต่ว่าเจนนี่กินผู้เดียวบ่เป็นหยัง กระเด็นกระซ่างมัน หอมเพราะในแล้วก็หอมแล้วเดี๋ยวกินนี่ ใส่เกลือค่ะซอสเค็มแต่ดี ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็เจนนี่จะใส่ปลาร้าก้อนนะคะเวลาต้มแกงนี่ถ้าใส่ปลาร้าก้อนกินมันสิบ่แห้งมันจะบ่เหม็นคือยังปลาร้าน้ำหรือว่าเป็นโตนะคะเจนนี่ก็เลยเลือกที่จะใส่ ปลาร้าก้อนแบบนี้ เพื่อลดความเหม็น ของบ้าน <laughs> ใส่3ก้อนจ้ะคันว่าพ่อก็ใส่อีกเพราะว่ามีหลายอยู่ เดี๋ยวให้น้ำเดือดแป๊บนึงก็จะ มีเครื่องแกง เห็นบ่พี่น้อง ทรมานเนาะ เจนนี่จะใส่เครื่องแกงสำเร็จรูปไปน้ำค่ะนี่เป็นเครื่องแกงขนมจีนสำเร็จรูปผสมกันกับปลาข้าวตำเอาเองน้ำ เพิ่มรสชาติ บอกเลย ว่าแซ่บมาก ไม่เห็น เดี๋ยวเจนนี่จะเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง มันต้องเคลียร์ แล้วก็หั่นหอมรอนะคะหอมนี่เอาไว้ใส่ทีหลัง Spring onion บอกอีกก่อนอ๋อลืมใส่ตะไคร้ อันนี้คือ lemon grass นะคะภาษาอังกฤษ lemon grass ตะไคร้ หม้อเดือดแล้ว เดี๋ยวค่อยเบิ้งทีเดียวตอนจบโลดพี่น้อง หอมกระหั่นพอประมาณ เป็นสี่กะเอา หอมเพย์ เสียดาย อันนี้เอาไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะจ๊ะ ใส่เบาๆ เจนนี่ก็จะใส่ปลากระป๋อง อันนี้ ตาปลายิ้มนะคะอันนี้เป็นปลา mackerel in tomato sauce นะคะ mackerel in tomato sauce แต่อยู่ปลา mackerel ในซอสมะเขือเทศนะจ๊ะ เจนนี่จะเอาน้ำใส่ในนี้เลยน้ำ ปลากระป๋อง เป็นยังเจนนี่คือเท่จังสี่ติ เพราะว่า เจนนี่จะตำใส่แค่3ตัว อีก3ตัวจะใส่เป็นตัวตัวอันนี้จะบดใส่กันกับเครื่องแกงนี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อย ล้างสากก่อนพี่น้อง วิธีล้างสากแบบโบราณ สูตรง่ายๆของเจนนี่เห็นง่ายๆง่ายอีหลีนี่เห็นไหมพี่น้องปลากระป๋องกับเครื่องแกงจะร่วมกันได้นี่ก็ใส่ในนี่โลด เลิศเป็นดาวเป็นเดือนคือเก่า ล้างโคกก่อนนะทีนี้ บึ้ม ดูมาจาเลยดูมาจาเลยดู บินจะลา บินละกะ เนี่ยทาปรุงรสซื่อๆนี่พี่น้องได้แล้วนี่ เดี๋ยวจะตูดมาให้เบิ่งคักๆ แล้วก็ทีนี้จะใส่พริกอ่อนด้วย พริกอันนี้นะคะใส่ลงไปเลย มันเดือดแล้วจะปรุงรสละ MSG สั่นเพิ่นว่าพี่น้องว่าภาษาย่อของ ผงชูรส ฟิชซอสค่ะน้ำปลา อย่าฝ่าใส่หลายเดี๋ยวซิมก่อน เพราะว่าเจนี่กับเขาจะบ่ตวงนะคะ ค่อยซิมเอา พี่น้องเอ้ยอร่อยเว้าแห้งบ่ได้ เจนี่จะใส่ปลากระป๋องแล้วเด้อเพราะว่ามันเดือดละ ใส่ทั้งตัวเลย3ตัว แล้วแล้วนี่พี่น้อง แล้วแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะใส่หอมแล้วก็จบ รสชาติปรุงได้แล้ว มีตีนไก่กับลูกชิ้นเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังบ่มีก็แซ่บคือเก่า เพราะว่าเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วนะ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนพี่น้อง ขออนุญาตกล้องค่อยโดน มันเดือดแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งเอาผักลงมันก็ยังไม่ปุ๊ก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 ขึ้นมา สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งลาว ถูกหวยทุกคนด้วยจ้ะสิ้นเดือนแล้ว ขอให้ถูกหวยทุกคนนะคะ ลำลำรวยๆทั่วหน้านะคะ มื้อนี้กะ พระจันทร์ยังก็ อมจันทร์นั่นน่ะ สุริยะ บาคา สุริยะคาต เดี๋ยวตักฟองออกนิดนึง มีลูกชิ้นปลากับลูกตีนไก่นี่หมดเมือง แต่บ่มีก็แซ่บบ่ล่ะวะ เลิศอีกแล้ว เดี๋ยวกล่องจะนี่เชียวนั่นขาตั้งมันบ่ดี เบิ่งมันฟก เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เอาละเบิ่งแค่นี้ละเอาละจะขอตัวไปกินข้าวแล้วจ้า คลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวเจอกันในคลิปกินนี่ค่ะจะเฮ็ดเป็น2คลิปคือเก่าแล้วมันยาวแล้ว สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้พ้อกันคลิปกินจ้าสวัสดีจ้า Love you.